ไม่เอา นะคะ
Explode ระเบิด
หนึ่งเตรียมคำคมไปให้กำลังใจ
Erupt ปะทุ
คนที่ทำงานเช้ากลับบ้านดึก
Detonate จุดชนวน
ได้ไหม ได้นะ คะสองเตรียมบทความให้กำลังใจผู้ที่ยังไม่มีผลงานน่าพอใจ
Go off ลั่น Foreign ต่างประเทศเอเลี่ยนต่างด้าว Oversea ข้ามทะเล
อันนี้ก็ได้อยู่นะ
Exotic แปลก
สามเตรียมตัวอย่างของพนักงานที่สุดท้ายได้แต่งงานกับเจ้าของบริษัท
External ภายนอก Domestic ภายในประเทศ Local ท้องถิ่น Familiar คุ้นชิน Internal ภายใน Choice เลือก Selection เลือก Option เลือก Pick Election การเลือกตั้ง Decide ตัดสินใจ Determination ความตั้งใจ Proper เหมาะสม Suitable เหมาะสม Appropriate เหมาะสม Pertinent เหมาะสม Fit พอดี Apt เหมาะสม Right เหมาะสม Astronomy ดาราศาสตร์ Astrology โหราศาสตร์ Infer สรุป